พี่นายพี่นายโดโดได้สามสิบเดี๋ยวดูเล่นต่อ อ๋อมันเป็นสิทธิ์มันเป็นสิทธิ์สิทธิ์นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยออกวันพฤหัส วันที่แปดเนี่ย
แป๊บนึงนะอ่ะ เดี๋ยวโชว์โชว์จับจับร้อยหนึ่งให้ดู
เก้าโมงเก้าเนี่ย
โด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  โดโดโด เต็มเลย เฮ้ยเจอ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  เรียบร้อย สองบาทจัดไป เล่นต่อ
กูไม่ได้เอาเงินทองไอ้
อ๋อ เดี๋ยว
ด้วยนะ
เน็ตกาก
กูเอาเงินเดือนกูนะ แม่มึงใช้หนี้กูมั่งอะไรมั่ง
เฮ้ย จะเพแม่งเลย
เอาเงินเดือนกูไป
ห้าบาทโอ้โห คุ้มค่ามาก เล่นต่อเฮ้ยจะหมดแล้วสิทธิ์ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ใช้ใช้
ขออะไรกินกินได้ถึงแบ่งเลย
กดกดแม่งเลย อ้าย เฮียห้าบาทไอสัตว์ ข้อความควยเนี่ยกูได้ห้าบาทอ่ะ โอเคโอเคกูได้ห้าบาทกูดีใจ สิทธิ์ เหลือเหลือเก็บไว้สิทธิ์หนึ่ง เดี๋ยวเอาดีๆรอบนี้ นะโมตัสสะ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  ต้องจับเดียนแม่น นะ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 สังโฆสังฆังนะโมนะมานะมามิสังโฆสังฆังนะมานะโมนะมามิ เฮ้ยจุ๊บเหรียญร้อยเหรียญร้อยเหรียญร้อย เหรียญร้อยเหรียญร้อยมันขึ้นมาข้างบนดิเหรียญร้อยเหรียญร้อยไอ้เหี้ยได้สองบาทอ้าว เย็ดแม่มีอย่างงี้ด้วยเหรอ เหี้ยกูไปเล่นไม่ลงไม่เล่นแม่งแล้ว นี่แม่ง